ขอบคุณ FC หนองบัวลำพูนะครับ ขอบคุณ FC หนองคายนะครับ เป็น FC สองท่านที่เข้ามาอุดหนุนเสี่ยอ้วนนะครับ วันนี้เสี่ยอ้วนไปธุระแต่เช้านะครับ กลับมาได้รับข่าวดีนะครับ อาซอบอกว่าขายรถสองคันนะครับ เสี่ยอ้วนไม่อยู่ร้านขายรถดี <laughs> มี FC เข้ามา 2 ท่านครับ มัดจำยันมาไป 2 คันนะครับ ก็ขอบคุณ FC 2 ท่านมากๆนะครับ อ่ะส่วน FC ท่านไหนที่ยังไม่ได้มัดจำนะครับ FC ท่านไหนที่ยังไม่ได้มาดูรถนะครับอ่ะรถสวยๆยังมีรอลูกค้ารอ FC อยู่นะ ใครมองหา TT 3.50 พัดนะครับ <laughs> ตัวธรรมดาครับ มีธรรมดาและพัดพัดยังไม่มานะครับ มีตัวธรรมดานะ 495,000 บาทนะครับสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับหรือไม่ก็คันนี้เลยนะครับ เป็นโซลิดนะครับ มีระบบเงินผ่อนให้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 60,000 บาทนะครับ ราคา 599,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 60,000 บาทนะครับ ผ่อนกันได้ 6 ปีนะครับอ่ะดาวเยอะผ่อนน้อยดาวเยอะผ่อนน้อย ดาวน้อยผ่อนเยอะนะครับหรือใครจะซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนนะครับ เป็นรุ่นไหนนะครับทักเข้ามานะครับ MU49 เหลือ 1 คันนะครับ สภาพพื้นๆนะครับ ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับ 410,000 บาทนะครับ MU57 อันเนี้ยคันนี้สภาพดีเลยนะครับ คันนี้สภาพดีเลยนะครับ 620,000 บาทนะครับ108แรงเดี๋ยวก็เก็บงานนะ จะเอาไปเก็บงานแล้ว650,000 บาทนะครับ ใครมีผันหลังอยู่นะครับส่วนลดให้เลย 40,000 บาทนะครับ ลดให้เยอะเลยนะครับสำหรับ M108 นะ ใครมีผันหลังอยู่ไม่เอาผันหลังนะลดให้ 40,000 เลยนะครับ จะเหลืออยู่ที่ 610,000 บาทนะ ใครที่พร้อมใครที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานสวยๆให้นะครับ M108 นะครับแล้วก็ 72 แรงยันมานะครับ 72 แรงยันมาตอนนี้เหลือ 3 คันนะ ผ่อนได้ด้วยนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 60,000 นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูกันนะครับ L 5018 เยอะเหมือนเดิมนะครับ เยอะเหมือนเดิมนะครับ FC ที่สนใจลูกค้าที่อยากได้นะครับ ทักเข้ามาถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> ลิ้นมันพันกันนะครับ ก็ไปธุระเพิ่งมานะครับ ก็อยากรีวิวอยากขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ฟังทันกันไหมครับ ลิ้นเสียอ้วนยังไม่ค่อยทัน <laughs> ลิ้นมันพันกันเลย <laughs> ก็ใครที่อยากได้ใครที่สนใจก็ 094 706 4430 นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าไม่ว่าจะเป็นยันมานะครับอ่ะ399,000 บาทนะครับเป็นรถของ FC บ้านดุงอุดรธานีนะครับ จัดส่งวันพรุ่งนี้นะครับถือว่าสวยเลยนะครับ ตกแต่งได้สวยงามนะครับ ชุดด้านหน้าใหม่นะครับผ่านหลังใหม่นะครับอ่ะ ก็รับไป 399,000 บาทนะครับ สวยไหมครับ น้องๆรถใหม่เลย <laughs> นี่ครับผ่านหลังใหม่ด้วยนะครับกระดุมสีแดงกระทะล้อสีดำนะครับ ก็เป็น FC นะครับ อุดรธานีนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ หน้ากากก็ ใส่สีน้ำเงิน <laughs> ท่อไดสีโอ้ทำไมสวย perfect ไปหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับ อุดรธานีนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่กำลังจะมาอุดหนุนนะครับรถที่จะทำแล้วสวยอย่างนี้นะครับ ยังมีอยู่2คันนะที่ใส่ด้านหน้าใหม่ได้นะครับ ใส่ฝาหลังใหม่ได้นะครับ 395,000 บาทนะครับ แล้วก็รถที่ FC สนใจ <laughs> มีอีกเยอะแยะเลยนะครับ สนใจคันไหนนะครับ 094 706 4430 094 706 4430 นะครับ แทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ซื้อสด ก็ขายนะครับ ซื้อผ่อนก็ขายนะครับ ขอให้ลูกค้าขอให้ FC อุดหนุนนะครับ ท่านจะซื้อแบบสดหรือซื้อแบบผ่อน ขายให้ทุกอย่างนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าเซลล์จะไม่ขายให้นะครับ มา 5 ท่านก็จะขาย 5 คันเลยนะครับ มีเงินงบประมาณจำกัดนะครับ ก็ดาวต่ำๆนะครับดาวต่ำสุดที่ร้านนะครับ 9,900 บาทนะครับ สำหรับยันมานะครับสำหรับคูโบต้าก็ ราคาดาวก็จะอยู่ประมาณ 50,000 60,000 70,000 นะครับ แล้วแต่คันที่ลูกค้าเลือกนะครับ ใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับ ก็เข้ามาเลือกกันนะครับ รถบุ้งกีเหลือ 2 คันนะครับเป็น YM 351A นะครับ 490,000 นะครับ แล้วก็ คูโบต้า 40 แรงนะครับ ราคาอยู่ 450,000 นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาททั้งคู่นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาททั้งคู่นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947064430 นะครับ 0947064430 นะครับ อยากได้คันนี้ อยากได้คันไหน <laughs> อยากได้รุ่นไหนนะครับ โทรมานะครับ รถสวยๆนะครับ ขายเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆนะครับ FC ก็จะเห็นรถบางๆไป เยอะพอประมาณนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มี FC มาจองวันละคัน 2 คันนะครับเฉลี่ยทั้งเดือนก็หมดไปเยอะอยู่นะครับ ก็ ขอบพระคุณลูกค้าขอบพระคุณ FC นะครับที่เข้ามาจองที่เข้ามาอุดหนุนกันนะครับรถสวยๆนะครับก็จะจัดหามาให้เรื่อยๆนะครับจัดเข้ามาเติมสต็อกเรื่อยๆนะครับจะไม่ให้หมดจากร้านนะครับ <laughs> FC มาซื้อก็จะได้ไป กันคนละคัน2คันนะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะครับรวยๆเฮงๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ